ตายครับอุ้ย ลองไหมอะ ลองไหมอะ อุ้ยอย่างเยอะอย่างเยอะอย่างนัวเลย โอเคครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับวันนี้นะครับผมก็จะเอาบอมตัวใหม่นะครับมายิงมัมมี่นะครับสำหรับบอมตัวนี้นะครับก็คล้ายๆกับบอมม่วงนะครับมีโหมดยิงรัวนะครับนี่เลยนะครับแล้วก็ปรับเป็นโหมดยิงทีละเม็ดได้นะครับนี่นะครับ ก็โหมดยิงทีละเม็ดเนี่ยก็จะแรงกว่านะครับโอเคงั้นเราก็จะมาเล่นโหมดทีละเม็ดกันนะครับ แต่ว่าเรายิงแล้วเราต้องสับนะไม่งั้นปืนมันจะยิงช้ามากนะครับ โอเคไปแล้ววันนี้เราก็มากับมีดหมูด้วยนะครับ มาดิจัดเลยนะครับ ขอลอง test หน่อยดิว่าแรงเปล่า แรงจริงเปล่า เขาบอกว่ามันเป็นน้องของบอมหมูนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ามันแรงขนาดนั้นเลยเปล่านะครับ แต่ว่าที่ลองยิงดูก็โอเคนะ มา โอเคได้1คิวครับ ไป บนสะพานมันจะเกิดไหมเนี่ยผมระแวงบนสะพานมากเลย เฮ้ยตรงนี้มันไม่เยอะมาดิเฮ้ยอย่าล็อกเพื่อนเรา อย่าล็อกเพื่อนเราอย่าล็อกเพื่อนเราเฮ้ย โอเค ปกป้องเพื่อนก่อนครับจังหวะนี้นะครับ เนี่ยแล้วก็วิ่งเก็บกระสุนนะครับ ของเกียร์เราค่อนข้างครบนะครับวันนี้นะครับไป ปึ๊บ ปึ๊บ ยังไงดี วิโอเคครับยิงมั่วๆได้คิวเฉยเลยเว้ย มาดิ เฮ้ยมันลอยเข้าบนหัวเราแน่เลยชิบหายละ หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน โอเคครับ เฮ้ย ทำอะไรตรงนี้ครับเฮ้ยตัวล็อกตัวล็อก วายไม่มีใครมาตบ วายวายวายสมน้ำหน้า ล็อกฟรีไปดิ โอเคแตกครับเรียบร้อยครับ โอเคบนสะพานเคลียร์นะครับ ให้ช่วยเพื่อนยิงก่อน แล้วเพื่อนจะแตกกว่าทุกคน <laughs> มาดิ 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 โอเคตายแล้วครับ เฮ้ยโดนล็อกว่ะโอ้โหช่วยไม่ทันชิบหายละ มันจะแค้นมาตบเราบนสะพานไหมเนี่ย โอเคครับผม รอยิงฟรีเลยนะครับตรงนี้ อีกสองคนมันอยู่ข้างบนตึกนะครับ โอเคเฮ้ยอะไรครับอะไรครับ ทำอะไรครับทำอะไรครับฮัลโหลทำอะไรครับ ตามทันหรือเปล่าฮัลโหล <laughs> ตามทันก็ตามมาดิ เออ เฮ้ยชิบหายละชิบหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยอย่าล็อกอย่าล็อกอย่าล็อก หนีกันหนีกันหนีกัน จุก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  โอเค มา ได้ตั้งหลักละได้ตั้งหลักก็เข้ามาดี มาดีครับ มาดีครับ มาดี มาดีใครจะแรงกว่ากันนะเรียบร้อยครับโอ้โหเม็ดเดียวแตกสอง เรียบร้อยครับ เป็นไงอะโกงปะล่ะ <laughs> ไม่โคตรแรงเลยว่ะผมโคตรชอบเลย โอเค ใครได้เติมก็คุ้มนะครับ 3,299 นะครับสำหรับบอมตัวนี้นะครับลองไปเติมเล่นได้นะครับได้ถาวรเลยนะครับ คือ XSHOT ตอนนี้เติมได้ถาวรอย่างเดียวนะครับคงไม่เอาเป็นวันแล้วนะ โอเค เฮ้ยเป็นเปล่าเอาระเบิดไปกินก่อนเลยลูกหนึ่ง มาดิ มาดิมาดิเข้าถึงปะล่ะเข้าถึงปะล่ะ เรียบร้อยครับตายครับ เมื่อกี้เรายิงซากอะนะเพื่อนลาเฉย โอเค แต่ว่ามันยังแรงไม่เท่ากับบอมสี่รู8ดาวนะครับบอมสี่รู8ดาวนั้นแรงกว่าเยอะนะครับ แต่ว่าถ้ายิงเอาความสะใจอะบอมตัวนี้ยิงสะใจมากนะครับ สี่รู8ดาวมันยิงแค่2เม็ดก็แตกไงมันไม่มีความท้าทายนะครับบอมตัวนี้มันยิงได้เรื่อยๆอ่ะยิงมันดีนะครับชอบชอบชอบ อุ้ย โอเคครับ แล้วกระสุนก็ให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ มันคล้ายๆกับบอมม่วงอะนะครับถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะครับ มาดิ อัดไปเลยอุ้ย นี่ล่องหนอยู่นี่ โอ้โห กี่กระบอกวะเมื่อกี้นะครับ จ่อมาที่มัมมี่จ่อมาที่มัมมี่ ยังไงอะ ยังไง โอเค ดูทรงแล้วมัมมี่น่าจะโดนยำเละนะครับ เฮ้ยกระสุนของฉันกระสุนของฉันโอ้ยโดนแย่งไปแล้ว โอเคครับเดี๋ยวผมขอไล่เก็บพวกกล่องพวกนี้ก่อนแล้วกันนะครับ ถ้ากระสุนมันจะได้ drop เนาะ โอเค อยู่นี่จ้า เฮ้ยมันมาแล้วว่ะทุกคน มาดิก็มาดิก็มาดิ หลังไม่เข้านะครับอุ้ย ลอยมาเลยเหรอลอยมาเลยเหรอ โอเคตายครับ เดี๋ยวเราลองทดสอบนะครับว่ายิงมัมมี่กี่เม็ดตายนะครับเม็ดที่1เม็ดที่2 3 4 5 6 7 7เม็ดนะครับประมาณ7เม็ด นะครับอันนี้คือยิงแบบเต็มๆเลยนะ ก็7เม็ดแตกนะครับ โอเค เฮ้ยมีตัวยืนฟรีว่ะ ยืนฟรีก็ตายดิ อุ้ย ทำไรอุ้ย โอเคตายครับ เกรียนมากเลยบอมตัวนี้ผมชอบมากเลยว่ะ โดนใจโจ๋เลยอ่ะ ทำอะไรเพื่อนคุยกันก่อนเปล่า คุยกันก่อนไหมคุยกันก่อนไหม โอเคตายครับอุ้ยอุ้ย ตกใจเลย ไม่ขึ้นมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย อุ้ย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ มาจุ๊บหน้ามาจุ๊บหน้าหนึ่งที เร็วไม้ทุบหน้าหน่อยว้าตายบอมซีรูกระแทกหน้าทีเดียวนี่บินเลยครับ โอ้ยโอ้ย โอ้โห เรียบร้อยครับ แตกกันหมดแล้วครับตอนนี้ สวย โอเคครับ ใครที่ถามว่าพี่ครับเติมดีไหมครับบอมตัวนี้คุ้มไหมนะครับผมบอกเลยว่าโคตรคุ้มนะครับเรื่องยิงมันนี่ผมให้เป็นบอมอันดับหนึ่งเลยนะครับ ส่วนถ้ายิงแรงนี่ไป4ลูก8ดาวอันนั้นแรงนะครับแต่ถ้ายิงมันเนี่ย อันดับหนึ่งในใจผมเลยนะครับตัวนี้เลยนะครับ เป็นมั้ยเนี่ย อุ้ยผมระแวงอะไรวะ มันไม่มีคนเป็นนะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่ใกล้ๆเราใครๆก็ระแวงวะอย่างเงี้ย โอเคครับ ลองเป็นโหมดยิงรัวดูไหมลองดูนะครับ ถ้าเป็นโหมดยิงรัวเนี่ยมันก็จะแบบว่าเบานะครับ แต่ว่ามันก็จะยิงมัมมี่เนี่ย ยิงมัมมี่แบบกวนมัมมี่ได้นะครับ แต่ว่ากระสุนมันหมดเร็วอะผมไม่ค่อยชอบตรงกระสุนหมดเร็วเนี่ยแหละ โอเคครับได้คิวครับ คิวยับยับครับจังหวะนี้ครับ เฮ้ยมัมมี่เกิดเพื่อนระวังหลังเพื่อน โอเคครับช่วยมันยิงก่อนนะครับ เอาดิ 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 เก็บกระสุนแป๊บกระสุนจะหมดแล้ว เฮ้ย มีตัวดักว่ะ อุ้ย เฮ้ยโอเคครับ ผมขอขึ้นตึกก่อนแล้วกันนะครับเอ้ยกระสุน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 ขอ <laughs> อุ้ยโอ้ยตายดิเงี้ยโอ้โหเวรกรรม โดนล็อกคาบันไดเลยเวร ตาย โอเคครับผม ลุยดีครับ เป็นมัมมี่ก็จะทรมานหน่อยๆนะฮะ <laughs> โอเค ซีรูเหลืองนี่มันมีกันเต็มห้องเลยนะครับเนาะ ก็อาจจะเล่นยากนิดนึงนะครับ ถ้าเล่นเป็นมัมมี่อาจจะเล่นยาก เนี่ย แตกอย่างไวนะครับรออะไรอะต้องให้ตัวล็อกมาล็อกอะนะครับถึงจะตบได้นี่ไงตบดิเพื่อนเอาดิ โอ้ เพื่อนน่าตบไม่ทันนะเนี่ย อุ้ยเพื่อนบัง เฮ้ย อุ้ยไม่โดนเฮ้ยตบไม่โดนได้ไงอะ เมื่อกี้ผมข่วนไม่โดนได้ไงวะแบบเต็มหน้าเลยนะเมื่อกี้โอเคครับแตกครับ บนสะพานนี่แตกกันหมดแล้วนะครับสวย เอ๊ะเหลือตัวท้ายเหลือตัวท้าย ดูดิว่ามันจะรอดไหม ไม่รอดไม่รอดหรอก มาครับเดี๋ยวตอนนี้เราไปลองเล่นบนตึกดูนะครับ ไป ลองดู นะครับ แต่ว่าเราขอบังทางก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวมึงเอ้ยมีคนขึ้นไปแล้วว่า2คน ดูดิว่ามันจะเป็นมัมมี่ไหมข้างบน อ่ะรอข้างล่างอย่าเพิ่งขึ้นเว้ย อุ้ยข้างล่างเป็นโอ้ยใครจะอยู่ก็อยู่นะครับผมไปละ ไปเล่นสะพานดีกว่าอย่างเงี้ยนะครับ โอเคสะพานเคลียร์นะครับไป จัดไป ก็คลิปนี้อาจจะเล่นไม่จบนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกวินอีกเยอะมากเลยนะครับผมอาจจะเปื่อยก่อนนะครับเนาะ อาจจะเล่นให้คลิปประมาณ10นาทีอะไรเงี้ยนะครับเดี๋ยวถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยอาจจะมี EP 2 ให้นะครับ เนาะสำหรับบอมตัวนี้ผมว่ามันยิงมันนะครับอาจจะมี EP 2 EP 3 นะครับเนาะ โอเค ก็คลิปผมไม่อยากให้มันยาวนะครับเพราะว่าคอผมกากนะครับ render นานมากนะครับแต่ละคลิปนะ โอเคครับอัดไปเลย แต่ว่ายิงไม่ทันบอมสี่รูว่ะ โอเคครับงั้นเราก็ล่าเลยครับ ออกล่าคนเดียวนะครับอ่ะ โอ้โห สี่รูนี่มันมีทุกที่จริงๆนะครับ นิวสะหนีเขามาเล่นในโกดังแล้วเนี่ย ข้างล่างเพื่อนข้างล่างมีตัวหนึ่งนะเพื่อน ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยขอไปเก็บกระสุนแป๊บนึง ชึบ อุ้ย อะไรครับ อุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ชึบ โอเค ข้ามมาเล่นฝั่งนี้แล้วกันนะครับตอนนี้คือคนดุมากเลยอะมัมมี่แม่งแทบจะไม่ได้ตบใครเลยนะครับ ดูดิ เกิดมาก็ตายเกิดมาก็ตายนะครับเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้เริ่มเยอะแล้ว เอาวะเอาวะ อุ้ย เมื่อกี้ข้างบนมีตัวหนึ่งมาเมื่อกี้เห็นมันเหมือนแบบ ตัวล่องหนอยู่ข้างบนอะ ใช่ป่าวะ เรายิงเช็คดิ เฮ้ยไม่มีไม่มี เราคิดมากเองนะครับ ไปครับ เล่นมันตึกเลยครับ โอเค สวย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนโดนล่าว่ะ เฮ้ยโดนล็อกโดนล็อกเพื่อนโดนล็อก ชิบหายละ โอเคระแวงหลังด้วยก็ได้นะครับโอเค อุ้ยไม่เด้งเฉย <laughs> มาดิแน่จริงก็ขึ้นมาดิ เฮ้ยมันขึ้นมาแล้วว่ะทุกคน อัดก่อนอัดก่อนโอเคตายครับ เฮ้ยตายเปล่าเฮ้ย อุ้ยโอเคตาย ผมเกือบตายแทนแล้วเมื่อกี้นะครับ แม่งวิ่งมาจูบหน้าผมแล้ว เน้นมันครับตอนนี้เน้นมันครับปั๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บอุ้ย โอเค มันลื่นลงไปแล้วครับ เฮ้ยมาอีกเหรอมาอีกเหรอ มาดิก็ตามมาดิ ตามทันมั้ยล่ะ เออตามทันก็ตามมาเฮ้ยมันตามมาครับ อุ้ย โอเคลื่นลงไปแล้วครับสวย รอดเฉยเลยนะครับ โอเคครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามด้วยเด้อบ๊ายบายครับ